สวัสดี
โดยสวัสดีเลยสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อกับสาวอินแล้วก็น้อง แล้วก็น้องอันนี้หลานอันนี้น้องเนาะน้องน้องลา
อืมซื้อซื้อจังไดบอกพ่อแม่พี่น้องเพิ่นหน่อย
บอกไหมสุน้อยสิได้ไหน
ซื้อจังได
แนะนำชื่อหน่อย
ฮะ ซื้อซื้อน้อยบ่
เอ
อันนี้ได้ชื่อหยัง
อันนี้เด้ ซื้อหยัง
กด
ซื้อขวัญ
ชื่อขวัญเนาะ
โอ
อันนี้ชื่อหยัง
้ยพี่น้องเอ้ย ซื้อเท้ากองคำพี่น้อง
ชื่อ
<laughs> น้องกองคำอะนะ
น้องกองคำมาเลย
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเอ้ยเบิดสุหมองสุบอนเนาะบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกล
เมียเนาะอยู่ทางใดก็สบายดีเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย ขึ้นแน่ไปคักจังหวัดเห็นเฮ้มากินข้าวเอิ้นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมากินข้าวนะ
เออได้ไหม
เอิ้นดู
ไม่ขอเลย
วางเฮงเนี่ย
กินข้าวเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่น้องป้าลุงพี่น้อง
ไม่ขอเลยทำไม นะ
<laughs> มามามาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงน้ำกัน อ่ามีมีอย่างไร มี
เอาแบบที่เดียว
สมฟ้าเสียทำ
สมพัก สมพักก็ตำมะฮุ่งได้พี่น้องตอนเที่ยงเนาะ มากินข้าวเด้อกินข้าว พร้อมหน้าพร้อมตากันกับน้องนุ่งมื้อนี้ เลิกหักเลิกโรงเรียนบ่ ฮะ หักเลิกโรงเรียนบ่
เราอะไร
เขาบ่ปะ
เขาเบิดปะหรือบ่ ทางน้องเพิ่นเด้ป้าไว้ทางน้องเพิ่น
เสร็จแล้ว นี่เอ็นเดซิเมอร์เอาไหม
ฮะ
บ่เอ็นเดซิเมอร์เอาไหม
เอาใช่
เพื่อนไม่ไง ลืมเบิ่งเขา
คือมึงเขา เอานี่เด้นี่ใช้เบิดเบิด
มามา ยัง
เอาจกกิน
มาเด้อแม่พี่น้องกินข้าวน้ำกันเนาะ
อืม เอามากินเพิ่นก็นอนรับพี่น้องเลยแต่ว่าเพิ่นบ่รับนี่คือสิเห็นเพิ่นอยู่ กวนอยู่เด้อเพิ่น เผ็ดเลย เผ็ด กินเผ็ดได้อยู่ตัว <laughs> อืมมื้อวันน่ะ
วันเสาร์เนาะ
พอจังหวะเนาะเอาทำไปทานน้องเพิ่น บ่ไปโรงเรียนบ่
เอาไป กินแล้วเอ๊ะ
อืม เจ้าก็บ่
เอาบอกว่า
เป็นวันเสาร์เด้อพี่น้อง
เอาพัก
อืม
เรียเป็นสมพักสำหรับน้องขั้นเองเนาะ อาหารโปรดของซูน้อย
อืม มากินสุภาพเนาะเบิ่ง มาเป็นชีวิตจิตใจเลยนะเบิ่ง มันสู่แขวดีบ่เด้อจังได๋
อืมอืม เมื่อเห็นยังไงลูกกินดิ
อืม
กินเป็นตาแพงไง
อืม
กินอ้างพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเด้อมาเด้อสิ พ่อเป็นมั้
ว่าเป็นบ่จังได๋
พ่อเป็นบ่ ตำหมูหุงตั้งอาบ่ข้ามบ่โชว์ชี้มือนะพ่อแม่พี่น้องเลย
แซ่บเลยพี่น้อง
ช่วยยืนตำบ่แซ่บสิก็เลยบอกเลยอะ
บ่คำตำแซ่บบ่
ตำหมูหุงให้กินแน่เพิ่นว่า
แซ่บบ่แซ่บเด้อเนาะ
แซ่บ ก่อนลูกนี่ได้จ้ะ
นะ
หอมหอมพักอ่ะ เห็นผักหอมปลอมบ่ตัวผักซีบ่บ่จักชื่อคือกันพ่อแม่พี่น้อง
หอม
ว่าบ่จักว่าพี่น้องอาทางฝั่ง ไทยเพิ่นฮ้องได้แล้ว
ผักชีลาวเขา มีตำหุ่งแน่แล้วก็สมผักบัวพร้อม ตำหุ่งในบ่คำใส่อันหัวหอมพร้อม บ่เคยกินจักเทื่อลองใส่ลองเบิ่งได้ ก็คักอยู่เนาะ
หัวหอมใหญ่ใส่
กินกินกิน
เขากินหมด
ฮะ
กินหมด
กินหมด
คือเก่งแต่เจ้ากินหมดฮะ
หืม
หมดนะ กินกินนั่งก่อนกิน
อืม กินข้าวไปนิดแบบ
เดี๋ยวพากันไปเรียน เนี่ยเบิ่งเนาะ ป้ากินข้าวอยู่ในอะนะป้ามันหน่อยอยู่เนาะ
เนี่ย เผ็ดป่ะ เผ็ดนะ บ่เผ็ด
มาเด้อผมมีพี่น้องเอิ้นแล้วเอิ้นอีกเนาะ
พอดีว่า <coughs> ทางบ่คำหาก็มาแต่ บ้านพุ่นเด้อพี่น้อง มาแต่ อ่าหาทางบ่จิตเพิ่นกับสามีนา เมื่อดิ มาเยี่ยมเนาะ ที่ว่าอาการเพิ่นก็ถือว่าไข้ขึ้นแล้ว ที่ว่าสิพาน้องบ่คิมเพิ่นกับสาวอินเมื่ออยู่ แต่มันยากเลยพี่น้อง มันใส่ข้าวมันแน่
ลืม
หึ
ลืมหมดเลย
ลืมมาเขา อิ่มนะบ่
ไม่อยาก
บ่อยากกะเอา
อยากกินดอก
อืมไปดินอยู่นอกบัด อิ่มนะบ่บอกให้พี่น้องเพิ่นน่ะอิ่มแล้ว อิ่มแล้วไปไปดินอยู่นอกพุ่น
กินแล้ว
อืมกินให้อิ่มเด้อนางเด้อกินให้อิ่มแล้วจะไปดิน คือทางน้องกับเพิ่นน่ะ พากันกินข้าวก่อนนะ
ชุน้อยอิ่มแล้วบ่ อันนั้น
เขาเบิ่งบ่
ยังอ้อ ไปแล้ว สิลุกไปหมาเขาเนาะพ่อแม่พี่น้องลืมอยู่เพื่อนลืมหมาเขา
ข้าวนะ ข้าวลูกนะ
นี่น้ำด้วย คนพากันไปเรียน
แซ่บดีเนาะพี่น้องไปได้ตับ <laughs> จีนเพิ่นย่องบ่ย่องพี่
ย่องเลยเด้แซ่บแซ่บ น้ำมันขวัญเนาะแซ่บบ่ไอ้
ท่านเพิ่นกินข้าวน้อย
เนียนบ่
มาข้าวน้อยบ่เมื่อคืน
ยันมันเหนียว
อืม
ยันเป็นข้าวเย็นแล้วมันเหนียวพ่อแม่พี่น้องแม่นเพราะว่า
เหนียวเนาะ
โอ้ยอยากกินก่อนอยากฟัง
ถ้ากันมาหัวข้างนอกเฮ็ดบ่ บ่ได้ ว่า ลูกกินแล้ว อืม
เป็นยังไง อืมพักแล้ว
คือเก่าเลยพี่น้อง ช่วงนี้ ข้างนอกข้างนอกคือ
อืมเพราะว่าอ่ายากเนาะ
บ่ บ่มีรถไป ก็คือเห็นแหละพี่น้องเนาะทางรถเพิ่นก็ อ่ายังเบิ่ง ยัง เอาง่ายกับทางอาการเนาะ
เนี่ย
คำก็เลยบ่ได้ออกไปเลย
เพราะว่าอาศัยรถแต่น้ำอ้ายเนาะน้ำอ่าลุงเป็นนั่นล่ะ
แม่น
เพราะว่าทั้งเจ้าของบ่มีรถ
มีอยู่แต่ว่า
ไปไกลบ่ได้
ไปไกลบ่ได้ ต้องง่ายๆใช่ <coughs> บ่กล้าไปอะนะ รถมันเก่าแล้ว แปลงใส่เทื่อได้พี่น้อง
บ่ดาวเดียวซีนถึกเลขซื้อให้
เออ ฮะ งามเลยเด้อ นั่นเครื่องเป็ดบ่
อืม
<laughs> อีกบ่นะ
ซื้อมา
อืม งอบ่
ก็เอาเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าสลินถึกเลขก็สิซื้อให้บ่ทำ
สาธุเนาะ
ให้สินถึกเลยเด้อ
เงินสิซื้อเลขยังบ่มีพี่น้องเอ้ย
อาภาพอลีชีวิตพ่อแม่พี่น้องเอ้
<laughs>
ยอ่ะ หาขนมก็
อืม ลง ลงได้
เดี๋ยวว่า
ไปลูก
ไปนั่งรินในเตียงไว้เบิ่งอนาไก่เขามันเอาไว้
ฮะ
จัก เจ้าของกินว่านี่เบิดแล้ว
มันเบิดบ่ จ้ะ มักเลยมักเลย
บ้ากระยาคิดว่า
มักเลย มักเลย อืม ที่แล้วมีลูกน้อยพี่น้อง
คือว่าเห็นคลิปมาสองคนครับ ผู้ข้าวเรือนผ่านเด้อพ่อแม่พี่น้องกดเข้าไปเบิ่งเนาะ สักอาสองนาทีสามนาทีก็ได้พ่อแม่พี่น้องเลยเป็นกับข่าวเป็นกำลังใจให้เราสองคนเด้อเนาะ เพื่อสิมีอา แล้วก็ เงินขาน้ำมันบ่าวคำเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อืมทานนมลูก
ค่าลมลูกค่าเป็นเพื่อนลูก
อืม บ่ได้กินแต่โดนคือว่าคัก เนาะ เอาไปจับจับ
ทำอิดวางแผนกันว่า แล้วให้แล้วหน้าหรือว่าแล้วเกี่ยวข้าวว่าสิพากันหาเงินหาเงินพ่อแม่พี่น้อง แต่บัดนี้อ่ะ อยู่นำลูกอยู่นำลูกไปแล้วอาเห็นหน้าลูกคุมื้อคุมื้อเขาไปพากันตนเขาคงที่ตนลูกพ่อแม่พี่น้อง จักสิว่าแนวใดอ่ะเงินก็อยากได้ลูกก็อยากอยู่
นอนลูก
คันว่าฮอดมื้อก็ต้องจำใจเนาะพ่อแม่พี่น้อง คันบ่หาก็บ่ได้ เพราะว่าคุมื้อนี้โอ้ยรายจ่ายหลายขนาด
ว่ามาเลยให้บ่ครับ
เศร้าใจ
เข้าใจ เฮ็ดพี่น้องเอ้ยบ่แม่นให้หยังเด้
เดี๋ยวว่าซึ้งซะยินว่า
อ่ากินคักบัด สุดชาติขนาดพี่น้องเอ้ย ลูกนอนแล้วก็ ยอมบัด
ลูกตื่นให้สุดใจ
คือคมคือสะดับ
สารนิดลวกน้ำ
บ่ เป็นอันนี้เนาะเป็นน้ำเนาะ พี่น้องออม
มันก็ให้เวิร์ดน้ำไป
ให้ไปน้ำเลยพี่น้องเลย กินไปพร้อมให้ไปน้ำ ไป มามามา เอาไปเลยกินสมต่อกินเมียงต่อ
แม่น
ครับ ขออนุญาตด้วยพี่น้องกินข้าวกัน ก่อยลูกไปแล้ว <laughs> ใครจะมาเพิ่นนอนเลยพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง
เอาไหมบอกไม่เพื่อน
เป็นยังมาพี่ก็ได้แบบจะก้อยแบบ
ฮะ
อ่า จะปล่อยผ่าเด้อ จะปล่อยผ่าเธอเจ้า บอกคำกินจะขัดก่อน น้ำพักขนาดต่ำ
น้ำพัก
น้ำพักมันคือใส่
มาใส่นะ
ใช่ปะ ไปวางเกลือ บัวไปใช้ปุ๊บเลย เอา
บ่ได้ล้าง
เกลือขึ้นเจ้าคือหวานแท้
อืมกินเลยเรา
ข้าเป็นผู้ว่าผู้สาวกันเด้ น้ำยินน้ำให้คือก็หวาน
บัดเดี๋ยวนี้อ่ะ เย็นเมื่อวานให้ก็ว่าจางคนเรื่องอะไร
หวานเบิด หวานเบิด หวานคือเก่า
สิ่งที่เติมเกลือหลายๆเวลาเห็น ได้มีรสชาติ
หวานคือเก่า น้องพี่น้อง อืมแม่พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์กันมา โอ้ย ฮักแพงกันไปโดนๆเด้อเพิ่นว่า
อืม
ฮักแพงอยู่พี่น้องเอ้ย พยายามพากันซอยกันหาเงิน เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัว
แม่เนาะ คันสิไปปั๊บลูกก็คิดฮอดลูกพ่อแม่พี่น้องก็คิดฮอดเนาะ
วางแผนไปเรื่อยๆเนาะ แต่ละมื้อ <laughs>
แต่ละเมื่อเพิ่นว่าวางแผนไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้อง ล้มลุกคลุกคลานอยู่เลยพ่อแม่พี่น้องเลยโอ้ยประคับประคองชีวิต
ชีวิตคนเฮาน่ะ
ตัวยังน้อยว่าอยากใหญ่เด้อยากใหญ่ไวๆว่ะเนาะ พอใหญ่มาแล้วโอ้ยอยากน้อยคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลย อยากเล่นลิ้นคือเก่าอยากไป กินน้ำหมูนะบ่ได้มีภาระหยังบ่ได้คิดหยังหลาย
อืม
เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วต้องคิด
อืม
ค่าหันค่านี้โอ้ยหลาย
ออกจากเฮือนน่ะแม่นใช้เงินแล้ว
เมียน บ่ยากออกไปเฮือนพ่อแม่พี่น้องอยู่เฮือนก็ใช้เงินแล้ว
อยู่เฮือนก็ใช้ พี่เขาก็มาเก็บค่าฟืนค่าไฟ อยู่เฮือน
ค่าน้ำค่าใน
อืม บ่แม่นแต่บ่คำเด้พี่น้องบ่แม่นแต่บ่กลัวบ่คำดอกเนาะเว้าเว้าซื่อๆว่าว่าการใช้ชีวิตนะคุมื้อนี้
แม่น
ไผคือกันเนาะ
ไปบูไปเนาะ
แม่นไผรู้ไป
ยินน้ำ
ฮะ
ยินน้ำ
ใจเด้อ
ใจเด้อ
โอ้ยอยากกินโดน เรียกเนาะ ขาดอัน ขาดแต่ผักอันกฐินพี่น้องเอ้ย แทนมีตัวนั้นเหรอ
ได้ไหม
มื้อนึง
ผักพ่อแม่พี่น้อง ซุมผักบัวเนาะปลูกเองเลยสิเข้าไปซอยตาแลงวันนี้เนาะ
มันมีบักคำไปชันไทย
บ่ฉันทายแล้วกินบ่มัน
อ่ะ กินยังกินอยู่
บ่มันเลย
บรรยากาศอยู่ บ้านเฮาตอนนี้น่ะ ตอนเว้นที่น่ะ
แดดเนาะ
แดดร้อนอยู่พี่น้องเลย
ร้อนพ่อแม่พี่น้องตอนกลางคืนมาเย็น
กลางคืนก็ตอนเช้า หมอกเต็มบึ้ง เป็นนั่น คลิป พี่น้องอยู่ต่างประเทศเลย
แบบ
ของหิมะตกนะ
เนาะเอาบ่แม่นบ่มีหิมะอ่าลบประมาณอ่า แปดองศาแบบนี้อ่ะเจ็ดองศาก็ยังหนาวเด้อพ่อแม่พี่น้องก็เซินสิลบ
ลึกดีเนาะ
ศูนย์องศาลบสี่ลบห้าโอ้
มีเทื่อหนึ่งอยู่บ้านเฮาช่วง เจ้ากับเมื่อมาตอนนั้น เห็ดตกหลายๆเมื่อได้เนาะ
ว่าฝนตกอ่ะ เมื่อแล้ว
เมื่อได้อยู่หันเนาะ
ฝนตกใหม่บ่
หามกับเมื่อบ่
แม่น
หามเมื่อบ่
เนาะ
หานอนเฮือนผู้เนาะ มาเฮ็บเด้พี่น้องเลย
ลมแล้วก็มาเก็บตกป๊อ
เฮ็บดีว่าน้ำน้ำก้อนนะ
แม่น
น้ำก้อนใส
ตัวหิมะบ่
ทำบ่เมื่อก็อย่าง มีชุดนั่นน่ะแห้งที่สุด อากาศมันร้อนมัน
แบบ
เป็นจังไรเนาะ
ขาวเลยแหละพ่อแม่พี่น้องตามพื้นตามทางมันเนี่ย
ลึกดี
ซีน้ำเก็บเนาะเก็บมาลองกินก็เป็นคือน้ำก้นแหละ
น้ำก้อน
ไปแล้วมันก็ละลายพ่อแม่พี่น้องเลย
มักนาวนี่
อีกปริมาณแม่ท้องพ่อแม่พี่น้องเลย
เอาบ่ นะ
ฮะ
เอาบ่
นี่สุดครับ
เก็บ เมื่อดีน้ำตาพอก็ตาแม่มันนี่ เราไปอยู่เพื่อน
ไปใส่
ไปบุญ มันนี่มีบุญเลย
เป็นอะไรป้า
มีแจกก็จะ ถือว่า
ให้ได้แล้ว
ภายในแล้ว
อืมเพราะว่ามื้อนี้สยินบ่ได้เมื่อเนาะมันยาก
ยากเลยพี่น้อง
ก็เลยให้ทางอาบ่าวคำเพิ่นเมื่อพ่อแม่พี่น้องเลย
เมื่อพอดีบ่ได้เมื่อโดนอ่ะ <laughs> พอทำไมเราไปอยู่เดี๋ยวเอ้า มาบัด เป็นแต่บัติก็สามีนาเพิ่นกับสร้าง ไม่เอา
จ้ะ
พอ
เอามา กินเลยแล้วบ่ เอาไปกินข้าวกับพ่อแม่พี่น้องเลย
ไปก็ดำ อ่ะ พิจารณาให้เจ้ากินก่อน เป็นคนแบบว่าแพงเมียแน่บอกครับนะ
อ้ายเพลงมันดูจ้ะ บ่แม่นว่าเพลงแต่ในกล้องบ่พี่พี่น้อง
อืมแพงตลอด
อืม
หาย แต่เพียงแต่ กินแล้วบ่
เนาะเสียไว้แล้ว อ่า เรียนยาชิว่ามันอะไรวะ เดี๋ยว เดี๋ยว แพ็คหนึ่งแปดสิบห้าบ่ฮู้ว่าแพ็คหนึ่งมีจักขวด ซื้อมาขาย
เบิดพี่น้อง
เกี่ยงตับพ่อแม่พี่น้องเลย
เกี่ยงตับบาดทียังจะสมพักหน่อยหนึงป้าไว้จำมาเลย
กินมาแรงอีก
ตอนเที่ยงในวิทย์แล้วบาดยังตอนยังตอนแรง
<laughs> ตอนแรกอะ
ตอนแรงมื้อเช้าอีก
กินหยังตอนแรก
แรง จังว่าเด้อเนาะเราสิลองไปหาเยี่ยงเบิ่งพี่น้องมื้อแรงนี่ว่าสิได้หยังเนาะ ไปเมื่อคืนนี่ก็ได้เขียดน้อย สี่ห้าตัว <laughs> เขียดน้อยอันตาบอด
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าอันนี้แหละเพิ่นว่าซาหมู่ซาได้ซาดีเนาะซาโตขี้เมียติ่งบ่ดงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม อืม
เปรียบเทียบแบบเดียวกับไปหาเงินเนาะ
หาหาเงินกับหมู่ไปคือว่าได้ว่าตัวไปไปปี
ได้ บ่ได้
บ่ได้ติ
เมื่อยคือกัน คิดไปคิดมาก็โอ้ย อ่ะบัดนี้ คือสิได้อา
คือสิได้จบคลิปแล้วล่ะบัดนี้พี่น้อง
เมียเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อืมเนาะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะที่เข้ามากดติดตามและก็เป็นกำลังใจให้บ่าวคำกับสาวอิน แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวคำไปพี่น้องเอ้ย
แม่นเนาะ แม่น ก็ฝากนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากอ่าเข้าไปติดตามรับชมคลิปของสาวอินกับบ่าวคำนี่เด้อเนาะ
แม่น นั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ว่าสิเอาลงคลิปใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้าไปอ่ากดเบิ่งก็ได้
แม่น
บ่หลายเนาะสาม
อย่าเบื่ออย่าหน่ายกันเด้อพี่น้อง
มีสามนาทีห้านาทีก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากนี่เด้อเนาะ
อ่า
เพราะว่าบ่าวคำแล้วก็สาวอินผิดพลาดประการใดก็ขอ โทษขออภัยหลายหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่นเอาอันใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะบ่าวคำกับอินก็ขอกล่าวคำว่า
สบายดี
สบายดี พี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย อึบอึบเอ่อ